Bonjour et bienvenue dans mon compte YouTube. Aujourd'hui, nous sommes mardi douze janvier deux mille vingt et un. Dans une vidéo, il y a du vocabulaire et des phrases. C'est parti! <laughs> สำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นตอนที่หนึ่ง ห้องน้ำภาษาฝรั่งเศสก็จะบอกว่า La salle de bain La salle de bain ห้องน้ำนะคะ ทีนี้ในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีห้องสุขา ห้องสุขาก็คือ les toilettes หรือ des toilettes ห้อง ห้องส้วมห้องสุขาเนี่ยนะคะ จะเป็นพหูพจน์ตลอด ไม่มีเป็นเอกพจน์นะคะ จะใช้ les แล้วก็ใช้ des ค่ะ แต่ทีนี้ในคลิปนี้เนี่ยพี่ตี๋จะพูดถึงเรื่องราวในห้องน้ำนะคะ ว่ามี มีอะไรอยู่ในห้องน้ำบ้าง ก็จะเป็นเรื่องราวของสิ่งนี้ค่ะ ก็คือสบู่ สบู่ค่ะ สบู่มีหลากหลายรูปแบบนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ภาษาฝรั่งเศสคำว่าสบู่มีอะไรบ้าง ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงสบู่เนี่ย พี่ตี๋มีคำศัพท์หนึ่งนะคะ อยากให้ได้รู้จักกันก็คือคำว่า un lavabo un lavabo ก็คือเป็นอ่างล้างมือนะคะ ซึ่งคำว่า lavabo เนี่ยนะคะ หรือ un lavabo จะใช้เฉพาะในห้องน้ำเท่านั้นนะคะ คำว่าสบู่มีอะไรบ้างนะคะ Un savon un savon ก็คือสบู่นะคะ สบู่ก้อน อย่าลืมนะคะ ถ้าคำนามที่เป็นเพศชายเราจะใช้ un le หรือ du ถ้าคำนามที่เป็นเพศหญิง เราจะใช้นำหน้าคำนามว่า une la หรือ de la นะคะ สบู่ก้อนไม่ได้มีเฉพาะคำว่า un savon เท่านั้นนะคะ ก็จะมีคำว่า un pain de savon un pain de savon ก็เป็นสบู่ก้อนเหมือนกันนะคะ
Savonnette.
Une savonnette savonnette มีอยู่สี่พยางค์นะคะ savonnette une savonnette สังเกตว่าเป็นเพศหญิงนะคะ ก็เลยใช้ une ต่อไปเป็นสบู่เหลวนะคะ สบู่เหลวก็คือ un savon liquide un savon liquide อีกรอบนะคะ un เสียงจะขึ้นจมูกนะคะ un savon liquide un savon liquide ที่แปลว่าสบู่เหลวนะคะ หรือถ้าเป็นสบู่เหลวแบบเจลนะคะ ก็คือ le gel douche le gel douche le gel douche ค่ะ หรือถ้าจะเอาเป็นคำแบบเต็มๆเลยนะคะ สบู่เหลว ที่ใช้อาบน้ำนะคะ เราก็จะอ่านว่า le gel douche pour le corps ได้ไหมคะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นขวดละนะคะ จะเป็นขวดสบู่นะคะ เราก็จะเติมคำว่า une une bouteille une bouteille ขวดสบู่นะคะก็คือ une bouteille de gel douche une bouteille de gel douche ทีนี้คำว่าขวดเนี่ยนะคะ มันจะมี อยู่สามพยางค์ถ้าเราพูดช้าๆ ก็จะอ่านว่า บู เตย bouteille une bouteille de gel douche ค่ะ ลองฝึกช้าๆนะคะ ฝึกช้าๆ แล้วก็ค่อยๆเร็วขึ้นเร็วขึ้นค่ะ ต่อไป เป็นสบู่ล้างมือนะคะ Le savon pour les mains Le savon pour les mains ค่ะ L'huile de bain L'huile de bain ก็คือน้ำมันอาบน้ำนะคะ สิ่งนี้จะไม่ค่อยใช้กันแล้วนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นตามโรงแรม ต่างๆนะคะ อ่ะคำว่า will ถ้าออกเสียงช้าๆนะคะ จะออกว่า l'huile l'huile ก็จะเป็น l'huile l'huile de bain นะคะ สังเกตรูปปากนะคะ แล้วก็ ฟังนะคะ อันนี้ก็คือน้ำมันอาบน้ำ อีกอันหนึ่งก็คือ le sel de bain le sel de bain อันนี้เป็นเกลือใช้ในการอาบน้ำนะคะ ก็จะเพิ่มความหอมค่ะ อีกอันหนึ่งนะคะ le bain moussant le bain moussant อันนี้เป็นจะเป็นโฟมอาบน้ำค่ะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันอาบน้ำเกลืออาบน้ำหรือโฟมอาบน้ำส่วนใหญ่จะเป็นตามโรงแรมนะคะ อย่างชีวิตประจำวันเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอ พี่ตี๋ไม่ค่อยได้เจอนะคะ <laughs> ทีนี้ลองฝึกแต่งประโยค ลองดูรูปประโยคนะคะ Je me douche avec du savon. Je me douche avec du savon. ก็คือฉันอาบน้ำด้วยสบู่ค่ะ Mon mari se douche avec du gel douche. Mon mari se douche avec du gel douche. ก็คือสามีของฉันเขาอาบน้ำด้วยสบู่เหลวนะคะ Il prend une douche trois fois par semaine. Il prend une douche trois fois par semaine. ก็คือเขาอาบน้ำสามครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ J'achète une bouteille de gel douche. J'achète une bouteille de gel douche. ก็คือฉันซื้อสบู่เหลวหนึ่งขวดค่ะ นี่ดูประธาน nous บ้างนะคะ Nous aimons la savonnette. Nous aimons la savonnette. ก็คือเราชอบสบู่ก้อนนะคะ Je me lave les mains. Je me lave les mains. ก็คือฉันล้างมือค่ะ หรือจะบอกแบบนี้ก็ได้นะคะ Je nettoie mes mains avec du savon. Je nettoie mes mains avec du savon. ก็คือฉันล้างมือของฉันนะคะ ด้วยสบู่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ลองฝึกช้าๆนะคะ ฝึกช้าๆ แล้วก็ดูรูปปาก ถ้าถ้าไม่ทันก็ดูซ้ำๆนะคะ ภาษาฝรั่งเศสอาศัยความสม่ำเสมอนะคะ ฝึกฝนเป็นประจำ พี่ตี๋เชื่อว่าเราจะเริ่มเข้าใจแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่รับชมแล้ว ต้องการที่จะเสนอแนะติชมนะคะ หรือต้องการแลกเปลี่ยนประสบการณ์สามารถบอกพี่ตี๋ได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้ค่ะ Merci et à bientôt. À la prochaine. เช่นเคยค่ะ เราคนไทยต้องไหว้ให้สวยๆนะคะ
Ça y est, c'est fini?
C'est fini.